สวัสดีค่ะ วันนี้เก๋จะมาแบ่งปันเทคนิคนะคะ ในการที่จะโต้ตอบออกไปด้วยภาษาต่างชาตินะคะ ซึ่งเราเองอาจจะไม่เก่งภาษาอังกฤษ ไม่เก่งภาษาญี่ปุ่น ไม่เก่งภาษาจีน แต่เราสามารถโต้ตอบได้ไปดูเทคนิคกันเลยค่ะนะคะ โอเคนะคะ เราก็ไปกันที่นี่ก่อนเลยนะคะ นี่ไปที่ Play Store นะคะอ่าพอถึง Play Store ปุ๊บเนี่ยค่ะพิมพ์คำว่า Gboard นะคะ Gboard นะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ Gboard อ่า Gboard ปุ๊บเรากดค้นหานะคะค้นหาแล้วก็กดดาวน์โหลดขึ้นมาเลยนะคะ ของเก๋ดาวน์โหลดไว้แล้วนะคะะต่อไปนะคะ มาทดลองกันเลยนะคะ เราก็มากันตรงไลน์นะคะ ตรงไลน์นี่เองนะ เราจะโต้ตอบกันทันทีเลยนะคะะไปตรงนี้เลยนะคะ ก็เหมือนเราจะจะส่งธรรมดาเนี่ยนะคะ แต่ให้สังเกตว่าตอนนี้เขาจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ ตรง สาม จุดนี้เลยนะคะ เราแตะตรง สาม จุดนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกตรงแปลภาษานะคะ ตรงเนี้ยเราก็มาเลือกเป็นภาษาไทยนะคะ เราก็มีได้หลายภาษานะ เนี่ยเราอาจจะไปบอกคนอื่นก็ได้นะคะ เป็นภาษาไทยเราเลือกเป็นภาษาไทย ทีนี้จะแปลไปที่เป็นภาษาอะไรดี ภาษาญี่ปุ่นนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาจีนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ ก็กดเลือกไปอาเกเลือกภาษาญี่ปุ่นก่อนอ่ะทดลองกันยังไงดีนะคะ เราเอาคำว่าอะไรดีคะ สวัสดีค่ะเนาะ เอาสวัสดีค่ะก่อนแล้วกัน อ่า เห็นไหมคะเขาก็จะขึ้นนะคะ เราก็สามารถส่งต่อแบบนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยส่งออกไปกดออกไปได้เลย ไม่ต้องไปใช้แอปอื่นให้มุนมุนวุ่นวายนะคะ ก็เห็นไหมคะ ขึ้นไปแล้วคอนนิจิวะนะคะอ่ะอยากลองเป็นภาษาอื่นอ่ะภาษาอังกฤษแล้วกันอ่ะภาษาอังกฤษเห็นไหมคะ ขึ้นภาษาอังกฤษแล้วนะ นะ เราก็จะพิมพ์คำว่าอะไรดีอ่ะสวัสดีเหมือนเดิมอ่าเราสวัสดีเหมือนเดิมเขาก็จะขึ้นคำว่า hello อ่าเนี่ยนะคะ อ่าอยากได้ภาษาอะไรอีกเราก็สามารถไปเลือกเปลี่ยนเอาเองได้ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอันหนึ่งที่เอามาบอก สามารถโต้ตอบกับ คนที่เราต้องการที่จะคุยด้วยนะคะ เป็นภาษาอะไรเราก็สามารถคุยได้เลย ไม่ต้องมารอไปเปิดแอปอันนู้นทีแล้วก็มาตอบแอปอันนี้ทีแล้วมาตอบนะคะ อันนี้ทำตรงได้เลย ลองทำดูนะคะ ได้ได้ผลยังไงแล้วก็ส่งมาบอกกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวต่อไปกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามกดถูกใจด้วย เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาเพิ่มเติมให้อีกเยอะแยะเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ